อ้วได้ยินมาว่า คุณเทียนพูดว่าเป็นตวนซิว ไหนแม่ เมื่อ10 กว่าปีก่อน เจ้าสัวจางโดนประจานว่าเป็นต้วนซิวจนชีวิตต้องพังพินาศ ต้องฆ่าตัวตาย มีคราบเลือดติดประจานจนทุกวันนี้ หากว่าเรื่องของคุณเทียนหลุดออกไป ว่าเรื่องใหญ่แน่
อย่างนี้เองสินะ หรือถึงจะรีบไปบอกอาจารย์
โถ ไหนแม่ แต่นี่เป็นเรื่องไม่ดี ทำให้ตระกูลซ่งต้องเสื่อมเสีย อ้วก็แค่เป็นห่วงตระกูลซ่งเท่านั้น
หรือก็แค่คนงานนะตรง หรือไม่ต้องมาทำเป็นรักแล้วก็อยากปกป้องตระกูลอัว ส่วนเรื่องอาเทียนน่ะ หรือไม่มีหลักฐาน คนงานอย่างลือพูดไปใครก็จะเชื่อ ดีไม่ดี หรืออาจโดนไล่ออกเพราะว่าใส่ความอาเทียนก็ได้
อ้วไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หลักฐาน เพียงแค่อ้วกระจายข่าวนี้ออกไป คนอื่นก็จะหาทางพิสูจน์ความจริงเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณนายรอง หรือว่าคนของสมาคมห้ามังกร <laughs> ใครก็รู้ว่าสมาคมห้ามังกรไม่ได้แน่นแฟ้น รังแต่คิดหาทางจะโค่นล้มเจ้าสัว ถ้ามีเรื่องคุณเทียนเป็นต้วนซิ่วเป็นลักกะเพศแล้วก็ <laughs> อ้วว่าตระกูลซ่งพังพินาศแน่ รับรอง ว่าชิบหายกว่าตอนที่เจ้าสัวจางโดนประจานแน่นอน
อาตง หรือคงลืมไปแล้วมั้ง ว่าอูคุณนายแม่ ว่ามีเงินทองมากกว่าอาจารย์ตั้งเยอะ หรืออยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา แล้วก็หุบปากให้สนิท หัวเราะอะไร
ในแม่ให้เงินปิดปากพวกแบบเนี้ย นั่นก็ยิ่งยืนยันได้ว่า เรื่องความลับของคุณเทียน เป็นเรื่องจริง <laughs> ขอบคุณนะนายแม่ อ้วขอไปนอนคิดดูก่อนแล้วกัน ว่าอ้วจะเอาเท่าไหร่ดี
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว